สวัสดีครับผมจะมารีวิว ลูกตา
อะไรเนี่ยครับลูกอมไม่ใช่
เยลลี่
เยลลี่รูปตา เมื่อก่อนเรา รีวิวไปแล้วนี่ นี่เป็น
ใช่แต่ครั้งนี้เป็นโลก
อ๋อโอเค
อืม
อ๋อมาแล้วมาเป็นลูกโลก อืม อ๋อนี่ไง
ดึงดึง
พ Planet Gummy ดึมดึงอ๋อคล้ายๆลูกตานั่นอร่อยเอ้ย กินเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว อร่อยรสชาติเป็นไงบ้าง ไหนกัดให้กัดให้เพื่อนๆดูหน่อย ไหนไหนไหน อีขี้ฟัน <laughs> อร่อยไหม
อร่อย
อ๋อ แล้วข้าวก็ไม่กิน
รู้สึกแบบมีรู้สึกมีซอส
ข้าวกินไม่หมดจะกินขนม อร่อยเป็นไงบ้าง
รู้สึกมันมีซอสอยู่ข้างในอะ
อ๋อมีซอสอยู่ในไส้มัน